ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนมารับชมนะแนะนำนะวิธีการแทงปาล์มอายุประมาณ สามถึงสี่ ปีเป็นไงเดี๋ยวก็เจอเพื่อนรับกันมาได้เลยนะครับ ครับก็อีกแล้วเช่นเคยเสียม เหนื่อยซะเหลือเกิน
ดูเหงื่อดูเหงื่อเลยอย่าปาดิ
โอเคปาล์มเล็กนะสามปีแทงโคตรยากบอกได้คำเดียว นะครับ ก็คล้ายๆกับปาล์มใหญ่นะตั้งเสียมแบบนี้
ทำไมในกล้องมันมันไม่ค่อยแดงเลยวะ
ไม่อาจจะไม่ค่อยแดงครับนี่ ดูนะ นี่เราก็ทำการแทงทางไปแล้วนะเกะกะซะเหลือเกินนะ บางคนถามว่าปาล์มเล็กแทงทางได้ไหมแทงได้นะเรื่องของเรานะ ค่อยเพิ่มปุ๋ยเอาเอาวิธีการตั้งเสียมแบบนี้นะครับ ซูมไปใกล้ๆดิ ซูมมือ นี่ นะไอตัวคูณลายมันอยู่ตรงนี้นะนี่ดูเห็นกันเปล่า เอาเราจะทำการนั่งแทงนะไม่ได้
ดูไม่เห็น
แทงปุ๊บ งัดขึ้นมา หรือไม่ก็โค้งโค้งแทงนะ พอได้คำเดียวโคตรเข็ดเอวแล้วก็งัดขึ้นมา นี่ได้แล้วอ้าวไปดูลายต่อไปกัน เต็มรถเลยครับตอนนี้ แดดก็มาแล้ว โคตรเหนื่อยกันเลยทีเดียวเชียว โอเคกดหยุดกดหยุดยัง
ไม่
ฮะ
ไม่ได้กด ดูต้นไปเรื่อยๆ
กดหยุดก่อนก็ได้ ก็เป็นสุราษฎร์เจ็ดนะแรงนี้ นี่
เอาหญ้าออกก่อนครับ
ก็คล้ายๆ
อันนี้อันนี้เห็นเลย เดี๋ยวนี้เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่มันไม่ใช่แทงฝั่งนี้นะเราแทงฝั่งนี้ไม่ได้นะนี่ ไม่โดนนะ ไอ้ก้านมันอยู่ฝั่งนี้นะนี่ดูดูก้านมันตรงนี้เลย
มันมองไม่ค่อยเห็นเลย ปิดได้ไหมนี่
แทงตรงๆก็ได้นะ แต่มันมองไม่เห็นเลยมันย้อนแสง โอเคแทงเข้าไป งัดขึ้นมา งัดขึ้นมา นี่ถ้าเราเอาทางนี้ออกนะมันจะแทงง่ายนะ บางคนเขาไม่เอาออกกันนะ ก็แล้วแต่นะ เราเอาที่สะดวกเราแล้วกัน
ก่อนอื่นต้องเอาหญ้าออกก่อนนะก่อนจะเอาทาง
นี่ นี่ปกติเนี่ยเขาไม่แทงกันนะทางนี้ดู นะแต่เราจะแทงนะ นะเพราะทางนี้มันเลี้ยง เลี้ยงทลายนี้นะ ยาก็รกเลยเกินนั่นนี่ ทางนี้เลี้ยงทลายนี้นะเราสามารถแทงได้นะ แทงให้ยาวไปเลยนะนี่ยาว แล้วเรามาดูกันนะว่ามันจะ คอเล็กหรือเปล่านะบางคนกลัวคอลงคอเล็กนะ เราสามารถใส่ปุ๋ยเพิ่มได้ นี่ดู แดงชิบๆนะนี่ ซูมหน่อยเชฟซูมความแดงความช้ำนะซูมยัง
ไม่ได้สูงได้แล้วแหละ
แล้วก็แทง
ขาดไหมครั้งเดียว
ขาดแล้วนะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะหนีบซะเหลือเกิน
ขาดแล้วนะ
โคตรยากต้นนี้นี่มาดู
สามลายแล้วนะตอนนี้
ถ้าคุณไม่เอาทางนี้ออกนะมันจะแทงยากนะครับแล้วก็ตัดหญ้ายากด้วย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่ะ
นี่ครับ คุณเลยนี่ดูทางดูสภาพทางนะให้ดูสภาพทาง นี่มันไม่มีประโยชน์แล้วนะจะไว้ก็ได้นะคุณจะไว้ก็ได้นะแต่เวลาตัดหญ้าด้วยเครื่องวีหรือว่ารถไถเนี่ยมันเกะกะนะมันหักอยู่ดีนะไม่มีประโยชน์ นะหรือใครจะไว้ก็เรื่องของคุณ แต่ผมไม่ไว้นะ นี่เราก็ทำการแทงแทงให้ยาวหน่อยนะอย่าแทงให้ชิดนี่ วันนี้ น่าดีให้ยาวหน่อยนะ ดูความยาวด้วย ดูไปดูความยาว อย่าให้สั้นนะมันสามารถแทงได้แต่ไว้ให้ยาวหน่อย เอฟ ซี สวนปาล์มเลยนั่นเนี่ย นี่ปกติทางนี้ก็ไม่ไว้เหมือนกันนะดูทาง นี่ดูมาใกล้ๆหน่อย
เนี่ยมองเห็น
เนี่ยครับนี่มันก็ บังแสงนะไอ้ทางนี้บังแล้วนะแทบจะทำหายอะไรไม่ได้เลยนะเอาไว้คอใหญ่อย่างเดียวนะเปลืองเปล่าๆเกะกะ รถไถผ้าเนี่ยก็หักอยู่ดีแทงแม่งเลย
ผ้า ผ้าคืออะไร
ว่ารถไถตัดหญ้าหรือว่าใส่ปุ๋ยเนี่ยหักอยู่ดี อ่ะ ต้นที่สองแล้วนะกี่นาทีแล้ววะเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะร้อนแล้วตอนนี้
สี
เหนื่อยซะเหลือเกิน นี่ครับวิ่งอยู่ฝั่งนี้ ก็แทง ยาเยอะรกเลย ทางเสียมแบบนี้นะสามสองหนึ่ง นี่ นี่มาดูเอาให้โชเฟอร์ซูมหน่อย นี่ครับ ลักษณะของเอ่อเขาเรียกว่าก้าน ก้านทลายใช่ไหม กูเรียกไม่ถูก นะ ก็งัดใช้เสียมตั้งแบบนี้ งัดขึ้นมาก็ได้นะนี่สังเกตเห็นว่านี่ มันจะไม่ติดทางนี้แล้วเอาออกง่ายมากนี่ ไม่จำเป็นต้องไว้เลยก็ได้นะ สามปีแล้วแบบนี้แต่งทางมา
มันมีกี่ทลายคะ
สามถึงสี่ปีแล้วมาต้นนี้กี่ทลายแล้ววะเนี่ยสามทลายแล้วสุราเจ็ดนะ
สีอันนี้ อันนี้คืออันที่สี่นะ
สี่แล้ว
อืมอันนี้คืออันที่สี่
นี่ของศูนย์วิจัยนะตามของศูนย์วิจัยนะ
สมเจสุราษฎร์
แดงดี นะกับร้านนอกเนี่ยผิดกันเลย มาอีกแล้วเช่นเคยนะครับนี่คุณจะไว้ก็ได้ นะ ไว้แล้วได้แสงไหมครับดูไม่มีแสงโดนเลยนะโดนแค่ปลาย นิดเดียว นะครับ จะไว้ก็ได้ไม่ไว้ก็ได้นะส่วนตัวผมไม่ไว้มันเกะกะ รถไถดัดหักอยู่ดีแทงแบบนี้ไปเลยแทงยาวนะอย่าชิดเกินนะ ยาวประมาณนี้อืม แทงได้นะครับยาว ให้ดูความยาว
ขอดูก้านหน่อยได้ไหม
นี่ความยาวกับเสียมนะพี่เอาเทียบกันเลยโชเฟอร์ซูมนอน เปิดแสงให้เต็มไปเลยนะมันย้อนแสงแดดข้างบน
อืมอืม ได้ละ
เอาให้ยาวนะแต่งได้แต่ต้องให้ยาว นะครับ เรียงเหมือนเดิมนะนี่
เดี๋ยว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 
นี่ก้านล่างเนี่ยก็ยาวนะ สามารถตัดได้นะถ้าเกะกะ จะไม่ตัดก็ได้แล้วแต่ นี่ งัดขึ้นมา
ขาดแล้ว
ปาล์มเล็กนะสามปีถึงสี่ปีนะ แทงโคตรยากบอกได้คำเดียวถ้าไม่เอาทางออกนะ นี่งัดเข้าไป สี่ทลายน้ำใหม่เจ้า
เอาหยิบมากองนี่ลายใหญ่ไหม
คอมันก็จะไม่เล็ก
ขอดูทลายหน่อยได้ไหมว่าใหญ่ไหม
โชเฟอร์บอกมึงเล่นหาเหวอะไรกันครับเนี่ย นี่ โคตรดกนะบอกได้คำเดียวใครจะเอาปาล์มเนี่ยไปเอาศูนย์วิจัยดีกว่านะผมเชียร์ศูนย์วิจัยอย่างรุนแรงเหลือเกินนะ ศูนย์วิจัยต้องแถมผมแล้ว ให้ดูทลาย แล้วเม็ดเต่งตึงมากนะเน่าน้อยมากนะของศูนย์วิจัยเนี่ยมึงพูดบ้างดิอาจจะไม่ได้ยินใช่ไหม นี่เอฟซีเลยเนี่ยโคตรเหนื่อยเดี๋ยวให้ดูหลังรถนะ ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้านั่นนี่ นี่ดู สีทลาย
ไอ้ท่าหน่อยดิ
นี่ดูมันเหมือนกับเหมือนกับกับจะไม่สุก มันเหมือนจะออกดำๆนะในกล้องแต่ว่าเดี๋ยวเราฉลับให้ดูนะ ถ้าข้างในเป็นขมิ้นเนี่ยได้แล้วนะถ้าไว้นานกว่านี้ก็จะร่วงนะ นี่ ก็คือขมิ้นนี้ได้แล้วเอามือออกเดี๋ยว นี่ อืมเป็นขมิ้นแบบนี้ได้แล้วนะ ไม่ค่อยมีปัญหานะปาล์มศูนย์วิจัยเนี่ยแต่ปาล์มร้านนอกนะเม็ดดำนะแล้วก็เน่าไวด้วย นะไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน
แสงมันจะเยอะปกติมันก็จะแดงแล้วนะเนี่ย ว่าแสงมันจะเยอะ
แดงมากนะเม็ดก็เต่งตึงมาก
ไว้อีกสักสองวันก็ร่วง
นะสุราษฎร์เจ็ดนะครับจากศูนย์วิจัยกับร้านนอกนี่แทบจะต่างกันแบบสุดขั้วเลย
หมดต้นเลยนะ
นะโอเคประมาณนี้นะกันนะได้กี่นาทีวะ
เจ็ดแปด
มาอีกสักต้นก็ได้นะต้นแบบแบบเซียนนะกดอยู่ไปก่อนนะ
เอาไปละ
นี่ถ้าคุณไม่เอาทางออกนะนี่บอกได้คำเดียวทำงานยากลำบากมาก นี่ นี่ครับ
ถึงดินเลยนะ
แบบนี้นะบอกได้คำเดียวแทงโคตรยากนะครับ
ถึงดินเลยนะ
นี่ก็มาอีกฝั่งหนึ่ง นี่ถ้าคุณไม่เอาทางนี้ออกนะบอกได้คำเดียว แทงยากมากนี่ดู จะตั้งเสียมแทงโคตรยากลำบากกันเลยทีเดียวเชียวนะเนี่ย มันจะยากนิดนึงนะ เราใครที่เป็นปาล์มแบบนี้นะ บางคนก็เหยียบทางนะแต่ผมทำไม่เป็นนะเหยียบทางเนี่ยผมแทงทางออกอย่างเดียว ก็ดกดีนะนี่ เห็นไหม ขนาดเราแต่งทางออกไปเยอะมากนะนี่ ก็ยังดกนะสุราษฎร์เจ็ดนะมันอยู่ที่พันธุ์อยู่ที่ปุ๋ย ดินด้วยนะ นี่มาดูแบบนี้ไม่ได้นะ นี่สีแบบนี้ยังไม่ได้นะ มันเกือบจะได้นะแต่ไม่ได้เหลือบๆนี่เราก็แทง
แทงทิ้ง
ไม่รู้ไว้ทำไมเกะกะครับ จะไว้ก็ได้ต้องย้ายอีกทีจะไว้ก็ได้ไม่ไว้ก็ได้เรื่องของคุณนะครับ เอาที่สะดวก นะ เห็นไหม เม็ดแม้ว่าทลายเล็กนะแต่เม็ดก็ยังเต่งแล้วก็ตึง
เม็ดใหญ่กว่าเหรียญสิบนั่นนี่
ใช่ ยากก็ลกนั่นนี่ ลกมาก ทำยากนะถ้าไม่แต่งทางบอกได้คำเดียว แล้วก็คนงานหาพูดยากเลย โอเค อ่ะตั้งเสียแบบนี้นะ ดูวิ่นมานะดูโคนนะ เอาสามสองหนึ่งไป แทงแทงนะ นี่ทลายเล็กนะเม็ดโคตรเต็มนะ อาจจะเป็นเพราะแปลงนี้ดินดีด้วยมั้ง นี่ลายปลาเซียน นี่อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ถือว่าแทงโคตรยากนะ ไม่ใช่ บ้ายอนะมันยากจริงๆนั่นทำไมเอาทางออก ก็ย้ำกันอีกทีนะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะบางคนก็แทงไม่เหมือนกันเราก็ไม่ว่ากัน อันนี้เริ่มยากแล้วนะตรงนี้ ต้องนั่งกันเลยทีเดียวเชียวเอาดูคนหน่อย นั่งเลยนะเนี่ยปวดขาเหลือเกิน แทงปาล์มเล็กเนี่ยโคตรปวดเอวเลยนะเนี่ย โอเคมาดูครับว่าเราจะแทงออกหรือเปล่า สามสองหนึ่ง งัดเข้ามา
ได้ราคาสองบาทแล้วก็ปล่อยให้เน่าที่โคนนะนะ
มา นี่ครับเสียดายตังค์นะนี่ ไม่เต็มมากนะไม่เน่าด้วยนะครับ นี่ถึงรอบแล้วนะ เกินไปซะด้วยซ้ำนะนี่ ตัวนี้ได้กี่ลายวะ
สามลาย
อันนี้ค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะบางทีก็ตายนะ เป็นต้นส้มนะ ฟังดูว่ามันได้ยัง โอเค ประมาณนี้นะ เท่าไหร่ละ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ละกัน โคตรเหนื่อยกันเลยทีเดียวเชียวนะ เดี๋ยวผมให้ไปดูหลังรถนะโอ้โหแม่เจ้าโคตรเยอะ แปลงนี่เกือบยี่สิบไร่นะแทงตั้งแต่เช้ายังไม่เสร็จเลยนี่เที่ยงแล้วนะโคตรร้อนเมี่ยง
ได้สองคันรถนะไม่คันเดียว
ๆนะสองคันรถนะ เหนื่อยจริงๆแปลงเล็กเนี่ยเขาไม่ค่อยแทงกันนะก็ปล่อยให้เน่าทิ้งนะแต่เสียดายมากเลยนะเนี่ย นี่ดู เม็ดเต็มนะเขาชอบเลยนะถึงเป็นปาล์มเล็กแต่เม็ดเต็มแบบนี้เขาก็ชอบ นะคร่าวๆวันนี้นะเป็นการแนะนำวิธีการแทงปาล์ม เล็กนะอายุ สามถึงสี่ ปี พันธุสุราษฎร์เจ็ด นะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม